หลังจากที่คณะอนุกรรมการนะครับก็ออกมาบอกว่าเรื่องของเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับ ยังไม่มีข้อสรุปแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสรุปไม่ได้นะครับยังไม่มีข้อสรุปนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะสรุปไม่ได้ก็ฟังดูแล้วก็งงและซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลออกมาว่าโครงการแจกเงินดิจิตอลเนี่ยมันเหมือนกับโครงการที่ต่างประเทศทำอยู่โครงการหนึ่งก็คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการทำโครงการแบบเนี้ยในการแจกเงินเหมือนกันเลยลักษณะเหมือนกันเลยทุกอย่างเงื่อนไขของโครงการเหมือนกันเลยแต่ว่าอาจจะสักประมาณสัก20กว่าปีที่แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่เอามาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือคุณสิริกัญญาซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นคนของพรรคก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับว่าข้อมูลที่เอามาให้ทุกคนได้ดูเนี่ยก็แต่ละคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปเป็นสิทธิ์ที่วิพากษ์วิจารณ์ไปได้นะครับเรื่องของการเทียบเรื่องของการเรื่องของอะไรก็แล้วแต่สถิติมันสามารถที่จะบอกเราได้อยู่แล้วแล้วก็ข้อมูลมันถึงอาจจะเป็นข้อมูลที่20 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าผลของมันนะครับหรือสถานการณ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรนิดหน่อยแต่ก็อย่างที่บอกว่าการที่เอาออกมาอย่างน้อยประชาชนก็ได้รู้ข้อมูลแต่สิ่งที่สำคัญคือคนที่ออกมามันกลายเป็นคนของพรรคก้าวไกลหรือคนของคุณสิริกัญญาเป็นคนของพรรคก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เอาข้อมูลตรงนี้ออกมาแทนที่จะเอามา แทนที่วันนี้จะเอาข้อมูลออกมาแย้งกันว่าเอ้ยมันเป็นข้อมูลแบบนี้ข้อมูลแบบนี้เอ้ยข้อมูลมันเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยคือแทนที่จะเอาข้อมูลทางวิชาการหรือข้อมูลทางหลักฐานเอามาแย้งกันแต่ส่วนใหญ่ที่จะเอามาแย้งคืออะไรครับแย้งเรื่องของ ความคิดของคุณสิริกัญญา ในเรื่องของการเปิดเสรีธนาคารก็คือให้มีการเปิดธนาคารได้เยอะๆเยอะๆเยอะๆจำนวนเยอะๆเนี่ย ซึ่งแน่นอนครับว่า มันเป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่าเฮ้ย ทำไมเขาไม่ได้คิดเลยครับผมถามนะครับว่าวันนี้โครงการนะครับโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทกับโครงการที่คุณสิริกัญญาคิดเรื่องของการเปิดธนาคารแบบเสรีให้เปิดธนาคารเยอะๆคำถามคือ วันนี้แน่นอนครับการเปิดธนาคารมันไม่ได้ทำให้ประชาชนได้เงินอะไรหรอกครับนะแต่มันอาจจะได้ผลประโยชน์อย่างอื่นแต่ไม่ได้ทำให้ประชาชนได้เงินเพราะแจกเงินหมื่นนี้ประชาชนเอาเงินใส่กระเป๋าแต่คำถามคือ ความคิดของคุณสิริกัญญานโยบายที่คุณสิริกัญญาคิดในการเปิดธนาคาร ต้องเอาเงินของรัฐเนี่ย ไปเปิดหรือเปล่าครับ รัฐต้องเสียเงินหรือเปล่าครับ รัฐต้องกู้เงินมาเปิดหรือเปล่าครับรัฐต้องกู้เงินมาทำโครงการนี้หรือเปล่าครับไม่ใช่เลยและก็การเปิดอะไรที่เป็นเสรีสมมติว่าวันนี้ถ้าธนาคารมีเยอะๆมันก็ช่วยการแข่งขันไงวันนี้เฮ้ยดอกเบี้ยธนาคารนี้มันน้อยก็เอาไปฝากเบี้ย ประชาชนสามารถที่จะไอ้นี่ได้แต่ถามว่า คำถามเลย โครงการดิจิตอล 10,000 บาทใช้งบประมาณของแผ่นดินใช่ไหม โครงการของคุณสิริกัญญา ไม่ได้ใช้งบประมาณของแผ่นดินเลยสักบาทเดียว แล้วมันจะเสียหายอะไร นโยบายนั้นทำไปแล้วมันไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ได้ส่งผลประสบความสำเร็จไม่ได้อะไรเลย ประเทศเสียประโยชน์อะไรไหมประเทศเสียหายอะไรไหม ไม่ได้เสียหายอะไรเลย ไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับเพราะไม่ได้ใช้งบประมาณของประเทศไปเปิดธนาคาร แต่วันนี้โครงการดิจิตอล 10,000 บาทมันใช้งบประมาณของประเทศ 560,000 ล้านไปเปิด สร้างสติแล้วคิด วันนี้ถ้าจะเอาเรื่องของข้อมูลเอามาแย้งกันในเรื่องของโครงการต่างๆหรืออะไรเงี้ยอันนี้มันโอเคแต่การที่จะมาแย้งข้อมูลแบบเนี้ย คิดก่อนครับว่ามันคนละเรื่องหรือเปล่า อย่าแย้งแบบกำปั้นทุบดินอย่าแย้งแบบไม่มีข้อมูลอย่าแย้งแบบคนที่ไม่มีสติปัญญาอย่างที่บอกว่าวันนี้บางครั้งแบบเฮ้ยพอผมเอามาบอกเฮ้ยมึงคนของพรรคก้าวไกลมึงด้อมส้มมึงก็เชียร์ ตามสบายนะครับ แต่ถามว่าสิ่งที่ผมพูดมันคือความจริงไหม คุณลองคิดคุณที่ฟังนะครับลองคิดดูว่า คุณสิริกัญญาเองนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีแนวคิดเรื่องของการให้เปิดธนาคารจำนวนเยอะๆในประเทศ เรียกอิสระเสรีธนาคารอิสระเสรีเลยก็คือใครจะเข้ามาเปิดก็เปิดเข้ามาเปิดถามว่า รัฐต้องเสียงบประมาณในการที่ให้ธนาคารพวกนี้เปิดหรือเปล่า หรือว่าการที่จะเปิดธนาคารคุณรู้หรือเปล่าว่าการที่จะเปิดธนาคารได้จะต้องมีเงิน ในการอะไรครับ ในการหนุน จะต้องมีเงินที่ในการที่จะเอาไว้ข้างในประเทศเอาไว้ที่การคลังหรือเอาไว้ที่ธนาคารที่แบงก์ชาติธนาคารมันก็ทำให้เงินตรงนั้นพอกขึ้น จำนวนเยอะขึ้นหรือเปล่า เราลองคิดดีๆว่าการที่ให้คนนะครับต่างประเทศเข้ามาเปิดธนาคารในข้างในประเทศไทยก่อนที่เขาจะมาเปิดธนาคารเขาต้องมีเงินเข้ามาก่อนหรือเปล่าเงื่อนไขของการเปิดธนาคารเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคือ สิ่งที่แน่ๆคือ รัฐบาล ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวกับโครงการนี้แต่โครงการแจกเงินดิจิตอลแน่นอนครับประชาชนได้รับคนละหมื่นแต่รัฐบาลจะต้องเสียเงินนะครับจะต้องจ่ายเงินถึง 560,000 ล้าน ถ้าเงินนี้อยู่ในคลังอยู่แล้วโอเคไม่มีปัญหาครับแต่เงินนี้จะต้องไปกู้มา ต้องไปไอ้นี่เพื่อกู้มาก็ต้องมีดอกเบี้ยและที่สำคัญว่าตอนนี้หนี้สาธารณะของประเทศมันติดเพดานแล้วแต่ถ้าหนี้สาธารณะตอนนี้ยังอยู่แค่ประมาณสัก 30% 40% 50% อันนี้แล้วไปกู้มาอีกเอาโอเคมันก็ยังพอรับได้แต่วันนี้รู้ก็รู้อยู่ว่าประเทศเนี่ยโหมีหนี้อยู่ขนาดนี้ไปกู้มาสักเต็มแม็กแล้วอันนี้จะขยายกู้เข้าไปอีกมันใช่เลยครับกับภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้แต่ถ้าวันนี้มันเกิดโรคระบาดอยู่มันเกิดภาวะวิกฤตโอ้โหไม่ไหวจริงๆเลยเศรษฐกิจแล้วเอามาทำอย่างนี้มันก็เป็นสมเหตุสมผล ที่จะต้องกู้ถ้าเกิดโรคระบาดแล้วจะต้องกู้มาเพิ่มอันนี้สมเหตุสมผลแต่วันนี้สถานการณ์แบบนี้ต้องกู้เอามาแจกมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า อย่างที่บอกว่าวันนี้เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาตั้งคำถามออกมาคัดค้านเนี่ยเพราะเขาไม่ต้องการให้ประเทศเสียหายอย่าบอกว่าเฮ้ยปล่อยให้เขาทำไปก่อนทำให้เขาไปทำไปก่อนวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกเหรอครับ วัวมันหายไปแล้วแล้วค่อยล้อมคอกประเทศชิบหายไปแล้วค่อย มาติติงค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์ประเทศชิบหายไปแล้วค่อยมาติติงเหรอครับมันไม่ใช่ครับวันนี้ที่เขาออกมาติติงเพราะเขาไม่ต้องการให้เกิดประเทศเกิดความเสียหายไม่เกิดต้องการให้ประเทศเกิดความชิบหายไม่ต้องการให้ วินัยการเงินการคลังของประเทศสะดุด ไม่อยากให้เรตติ้งของประเทศไทยเนี่ยลดลงไปนี่คือสิ่งที่เขาเป็นห่วงวันนี้เขาไม่ได้เป็นห่วงว่าเฮ้ยคนจนจะกลัวว่าคนจนจะได้เงินหรือไม่ได้เขาไม่ได้ห่วงคนจนว่าได้เงินแต่เขาเป็นห่วงประเทศอย่างที่บอกว่าวันนี้จะถามว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมที่จะได้เงินตัวนี้ถ้าคนจนนะครับ ถ้าเอาเงินตัวนี้ไปแล้วถามหาสิทธิ์แล้วถ้าเกิดตรงนี้มันทำให้ประเทศชิบหายไปทำให้ประเทศเสียหายคนจนก็ไม่มีสิทธิ์ครับ ไม่ใช่คนจนจะมีสิทธิ์ไปหมดทุกเรื่อง ถ้าวันนี้สิทธิ์ของคนจนแล้วทำให้ประเทศชิบหายประเทศเสียหายหรือประเทศเกิดภาวะอะไรก็แล้วแต่ที่ เอาประเทศไปเสี่ยงคนจนก็ไม่มีสิทธิ์ครับ อย่าอ้างเรื่องความจน นี่คือข้อมูลที่เกิดขึ้นและล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาแบบนี้ครับเงินเนี่ยจะเข้ากระเป๋าใคร นะครับเป็นคำถามตัวโตๆนะครับว่าเงินจะเข้ากระเป๋าใครมันหิวครับ มันหวิววิวครับมองสถานการณ์โลกแล้วหันมามองสถานการณ์ในไทยรัฐบาลทำเหมือนกับเสี่ยภูธรมี100ใช้120ซื้อพวงมาลัยของนักร้องทั้งที่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะกิน จะมีอะไรกินหรือเปล่าเห็นทีต้องเอาคำเตือนมาแปะไว้เรื่อยๆจนฝ่ารัฐบาลจะเลิกแจกเงินดิจิทัลหรือไม่ก็ถูกศาลหรือองค์กรอิสระบอกว่าทำไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมายร่วมเดือนมานี้มีเสียงเตือนติติงค่อนข้างหลากหลายแต่ก็ยังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอยู่เห็นกองไฟอยู่ตรงหน้ารัฐบาลทำท่าจะพุ่งไปอย่างเดียวขี้เกียจตั้งคำถามแล้วครับอะไรทำให้รัฐบาลหน้ามืดได้ขนาดนี้เหมือนหมาแมวติดสัตว์อยากจะออกจากบ้านไปสืบพันธุ์ หมาแมวว่ากันตามฤดูกาลแต่รัฐบาลเป็นอะไรนักหนาจึงได้กระเหือน กระหือรือจะใช้เงินแผ่นดินอยู่ตลอดเวลา ก็มีเพียงเสียงวิพากษ์ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาเรื่อยๆมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาเรื่อยๆครับ ในโลกโซเชียลบรรดานะครับอินฟลูเอนเซอร์เขาชำแหละนโยบายแจกยกครัวกันขโมงฉงเฉงก็ต้องบอกว่ามันมีการวิพากษ์วิจารณ์มาเรื่อยๆยิ่งในโลกโซเชียลอย่างที่บอกว่า นโยบายก่อนๆมันเป็นแค่นักการเมืองที่ออกมาโต้เถียงออกมาคัดค้านออกมาแต่วันนี้นโยบายนี้มันไม่ใช่แค่นั้นครับนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์อดีตผู้ว่าการธนาคารอดีตอาจารย์ตามกระทรวงต่างแถมประชาชนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีช่องของตัวเองหรือที่เราเรียกกันว่า อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยออกมา ทักท้วงออกมาตั้งคำถามออกมานี้แล้วทุกคนที่ออกมาก็คือเอาข้อมูลออกมาแชร์กันเอาข้อมูลออกมาพูดกันไม่ได้พูดแต่เพียงแค่ว่าเฮ้ยไม่เห็นใจคนจน คนจนไม่เห็นหัวคนจนพูดอยู่แค่นี้ วันนี้เขาพูดถึงว่าเฮ้ยมันจะเกิดผลกระทบอะไรกับประเทศบ้างเกิดผลเสียอะไรกับประเทศบ้างทุกคนเขาห่วงประเทศนะครับ ทันตแพทย์สมสุจิราหมอนักเขียนโพสต์เฟซบุ๊กมีแง่มุมที่น่าสนใจมาก ทำไมต้องแจกเงินดิจิทัล เวลาเราไปศูนย์อาหารต้องเอาเงินสดไปแลกเป็นบัตรแล้วเติมเงินเข้าไป นั่นแหละคือรูปแบบหนึ่งของเงิน ดิจิทัล หลังจากนั้นเงินเราจะอยู่ในกำมือของเจ้าของศูนย์อาหารในทันที ถ้าหมดเวลาใช้เงินจะกลายเป็นศูนย์ ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆ คูปองยังแลกคืนก่อนเวลาได้แต่เงินดิจิตอลแลกไม่ได้เลย การแจกเงินดิจิตอลภายใน6 เดือนถ้าใช้ไม่หมดเงินนั้นก็จะถูกตัดไป แต่เงินกู้6 แสนล้านบาทรวมค่าพัฒนาระบบจะกลายเป็นเงินสดของผู้วางแผนคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศทั้งแบบหนีไปเองหรือรัฐส่ง รวม แล้วนะครับประมาณ 400,000 คนก็คือคนที่หนีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับรัฐ 400,000 คนเฉพาะไต้หวันอิสราเอลเกาหลีใต้ก็ประมาณ 200,000 คนแล้ว ได้คนละ 10,000 บาทรวมเป็น 4,000 ล้านบาทหายไปในกระเป๋านักการเมืองแน่นอน อยู่ในเรือนจำอีก 300,000 คนบวชเป็นพระและชีที่ไม่ต้องใช้เงินอีก 300,000 คนมีเงินเก็บหรืออยู่ไกลทะเบียนบ้านก็อาจจะใช้เงินดิจิตอลไม่หมดอีกหลายล้านคนรวมๆแล้วจะเหลือเงินจากโครงการนี้ไม่ต่ำกว่า 50,000 ล้านบาทจะเข้ากระเป๋าใคร ยังไม่รวมค่าบริการค่าออกแบบระบบอีกหลายหมื่นล้านคำว่าออกแบบ ทำให้เสากินรีที่ขายใน eBay ต้นละ 5,000 กลายเป็น 70,000 ได้ทำให้การรวมเบอร์ 191 เข้ากับ 169 1669 ซึ่งถ้าให้ทูทำระบบไม่น่าจะเกิน100 ล้านพุ่งเป็น 7,000 ล้านได้ พวกเขาออกแบบระบบกันเองสร้างบอกด็อกไว้เพียบเรียกว่าไม่เฉพาะโครงการแจกเงินหมื่นในอนาคตทั้งเงินชราภาพที่จะแจกหรือเงินช่วยเหลืออื่นก็มีโอกาสจากช่องทางนี้สมัยก่อนกินกันเฉพาะเงินสดที่มีแต่สมัยนี้เอาถึงเงินในอนาคตก็ยังที่ยังไม่มีแต่กู้มาก่อนศาลปกครองสูงสุดที่องค์คณะแต่ละท่านอายุ 70 อัพตามไม่ทันคอร์รัปชันแบบดิจิตอลแน่ หนักกว่าจำนำข้าวอีกแล้วอย่าหวังว่าจะตรวจสอบได้พวกเขาจะอ้างว่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องของความมั่นคงต้องเป็นความลับความมั่นคงของพวกเธอนะสิพวกนักการเมืองไม่ใช่ความมั่นคงของประเทศชาติและประชาชน ประเทศไทยหันไปมองสองฝ่ายฝ่ายค้านก็มีแต่มั่วกามมองฝ่ายรัฐบาลก็มีแต่โรคหน้ามืดตามัวขันหวนรัฐบาลเก่าก็มีแต่โทสะเข้าครอบงำหนีเสือปะจระเข้หนีจระเข้เจอหมาป่าตามบุญตามกรรมก็แล้วกันนะโยมเลือกกันเข้ามาเองนี่ ก็น่าคิดนะครับไม่ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอุดรูรั่วที่คุณหมอสมเนี่ยตั้งข้อสังเกตไว้หรือเปล่าหรือสงวนไว้เพราะรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่ามีรูนี้อยู่ ถ้าเงินหายไปสักพันล้านหมื่นล้านคงต้องจับเต็ดตัดหัวกันเจ็ดชั่วโคตรครับ อีกท่านคือณัฐวุฒิเผ่าทวีนักเศรษฐศาสตร์ดีกรียาวเป็นหางว่าวโพสต์ข้อความไว้ใน Facebook ณัฐวุฒิเผ่าทวีดังนี้ครับ คำถามใหม่ๆที่ยังไม่มีคำตอบเกี่ยวกับนโยบายเงินดิจิตอลตอนแรกผมกะว่าจะหยุดเขียนในเรื่องนี้แล้วประมาณเพราะ 1 คิดว่าเขียนในเรื่องทฤษฎีครบหมดแล้วและ 2 ถึงเขียนไปรัฐบาลก็คงจะนำนโยบายนี้ขึ้นมาใช้อยู่ดีก็เลยคิดว่าเราทำหน้าที่ของเราในฐานะนักวิชาการไทยได้ดีที่สุดแล้วและก็จะไม่มีความรู้สึกเสียใจใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อคืนมันมีคำถามใหม่ๆที่ผุดเข้ามาที่ผมยังไม่มีคำตอบและคิดว่าหลายๆคนก็ต้องการคำตอบเช่นเดียวกันซึ่งคำถามใหม่ๆที่เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ super size มากฝ่า dot size ซึ่งเป็นด้านที่รัฐบาลพูดถึงเกือบอยู่ทุกด้านเชียวก็คือด้านของผู้บริโภคนะครับส่วน super size ก็คือด้านของผู้ประกอบการคำถามของผมก็คือ หนึ่งในนโยบายเงินดิจิตอลนี้ผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่โครงการด้วยถึงจะสามารถรับเงินดิจิตอลแทนเงินสดหรือเครดิตใช่ไหมครับและสำหรับผู้ประกอบการที่เลือกที่จะไม่ลงทะเบียนล่ะเขายังสามารถรับเงินดิจิตอลได้ไหม 2. และสำหรับผู้ประกอบการที่ไม่ได้ลงทะเบียนเพราะไม่อยากรับเงินดิจิตอลเขามี process เป็นเงินสดมากกว่าเขาสามารถบอกกับลูกค้าว่าร้านนี้ไม่รับเงินดิจิตอลได้ไหมมันไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม 3. แล้วผู้ประกอบการที่ไม่ได้ลงทะเบียนเพราะกลัวปัญหา ยังสามารถรับเงินเป็นเงินดิจิตอลจากลูกค้าที่มาซื้อเพื่อลงทุนได้ไหมครับแล้วเขายังจำเป็นจะต้องใช้เงินใน เงินนี้ในระยะ4 กิโลเมตรด้วยหรือเปล่า 4. แล้วสำหรับร้านค้าที่ลงทะเบียนแล้วแต่มี supply chain เป็นร้านค้าที่ไม่ได้ลงทะเบียนเขายังสามารถชำระเงิน เพื่อจะซื้อทรัพยากรกับร้านนั้นๆเป็นเงินดิจิตอลได้ไหมครับถ้าไม่ได้มันจะเกิดปัญหา supply chain ไหมยกตัวอย่างร้านค้าที่รับเงินดิจิตอลจากลูกค้ามาเขาจำเป็นจะต้องไปรอการแจกเงินดิจิตอลที่เป็นเงินสดก่อนต้องไปแลกเป็นเงินสดก่อนก็จะได้ซื้อไก่จากร้านไก่ที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือเปล่าครับ หรือว่าทุกๆร้านและทุกๆกิจการในประเทศไทยจำเป็นจะต้องลงทะเบียนเกือบทุกร้านผมไม่ทราบคำตอบแต่อยากรู้ว่าคำตอบจริงๆคืออะไรมีใครทราบคำตอบไหม บ้างไหมครับผมขอบคุณนะครับตั้งแต่ติดตามนโยบายรัฐบาลมาหลายรัฐบาลแล้วไม่เคยมีนโยบายรัฐบาลไหนถูกตั้งคำถามมากไปฝ่านี้อีกแล้ว นี่มันแทบจะฟักไส้เอาออกมาล้างกันเลยทีเดียว อีกคนที่ไปชี้แจงกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวาน 19 ตุลาคม ดารณีแซ่จูผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารแห่งประเทศไทยสายกำกับระบบชำระเงินและคุ้มครองผู้ให้บริการทางการเงินเธอยืนยันว่าความจำเป็นต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยรวมผ่านโครงการนี้ยังมีไม่มากเพราะภาพรวมผู้บริโภคเอกชนขยายตัวได้สูงและตลาดแรงงานก็ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องล่าสุดจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ช่วยคลังอย่าผวนเชียวนะเมาหมัดถึงขนาดบอกว่าที่ถามกันก็ยังไม่มีคำตอบที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ที่ตอบได้ก็คืออาจต้องเลื่อนแจกเพราะพัฒนาแอปพลิเคชันไม่ทันเกรงว่าข้อมูลจะไม่ปลอดภัยมันจะไปต่ออีท่าไหนล่ะครับคิดใหญ่ทำเป็นนะเกรงว่าจะชิบหายกันทั่วหน้าเสียมากกว่านี่คือข้อมูลที่ออกมาณตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็ออกมาตั้งข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่บอกว่าโครงการนี้ ถ้ามันไม่ได้ใช้เงินจำนวนมหาศาล 560,000 ล้านและมันไม่ได้ มีสัญญาณ ว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจส่งผลกระทบกับความเสียหายต่อประเทศก็คงไม่มีใครออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่มีใครออกมาตั้งข้อคำถามแต่วันนี้หลายๆข้อที่นักวิพากษ์วิจารณ์หรือหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่จะออกมาตั้งคำถามเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่ให้รัฐบาลได้ฉุกคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันรอบคอบแล้วหรือยังสิ่งที่ตัวเองคิดมันรอบคอบแล้วหรือยังเพราะถ้าถามว่าโครงการนี้คิดแบบรอบคอบไม่ได้คิดแบบชุ่ยๆไม่ได้คิดแบบรูปหน้าปัด โครงการนี้มันเป็นโครงการที่ต้องตอบคำถามทุกอย่างได้ วันนี้อย่าว่าจะตอบคำถามเลยครับว่าเอาเงินมาจากไหนมาทำกับโครงการนี้ ยังไม่ต้องตอบเลยครับเพราะคำตอบมันก็รู้อยู่แล้วคือที่ไม่กล้าตอบเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องเอามาจากไหนแต่ที่ไม่กล้าตอบเพราะถ้าตอบมาปุ๊บมันจะเป็นเสียงสะท้อนทันทีนั่นก็คือต้องตอบว่ากู้มา ถ้าตอบแบบนี้ปุ๊บแน่นอนครับเสียงสะท้อนก็เลยตอบว่ายังไม่รู้ยังเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยไอ้นี่เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวโครงการไอ้นู้นเอาแค่หลักง่ายๆแค่ว่า super app ตอนนี้เมื่อก่อนนี้ไม่รู้ว่าจะต้องทำไมถึงต้องไม่ใช้แอปเป๋าตังค์ทำไมถึงต้องไปสร้างแอปขึ้นมาใหม่ทำไมต้องเป็นบล็อกเชนตอนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเป็น super app โอ้โห super app ออกมาอธิบายว่าต้องเป็นแอปที่อย่างนั้นอย่างนี้ใหญ่โตมโหฬารอลังการแต่ถามว่าอ้าวแล้วใครเป็นคนพัฒนาระบบแอปนี้บริษัทไหน ไม่รู้ยังบอกไม่ได้ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาแอปไม่รู้ยังบอกไม่ได้ คืออะไรครับแต่บอกว่าแน่นอนครับ super app เนี่ยเดี๋ยวประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะสามารถให้ร้านค้าลงทะเบียนได้แล้วแล้วประมาณปลายเดือนจะให้ประชาชนลงทะเบียนยืนยันตัวตนได้แล้ว แสดงว่าแอปมันก็เขียนใกล้เสร็จแล้วสิครับถึงจะทำแบบนี้ได้แต่ยังไม่รู้ว่าบริษัทไหนเป็นคนเขียนให้แต่ยังไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับนี่แหละครับคือความไม่โปร่งใสมันคือความไม่ชัดเจนของรัฐบาลมันเป็นความที่ไม่รอบคอบและช่วยวันนี้การทำงานในการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทปัญหามันก็คือว่ามันใช้งบประมาณแผ่นดินสูงถึง 560,000 ล้านมาทำนโยบายนี้ และคนที่เขาออกมาพูดเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เขาห่วงว่าประเทศจะชิบหายเขาห่วงว่าประเทศจะเสียหายเขาห่วงผลกระทบต่อประเทศ แต่คนที่ออกมาคัดค้านนะครับที่อยากได้นะครับมานะครับต่อต้านคนที่คัดค้านอีกทีเนี่ยคือประชาชนที่ออกมาตอนนี้ อย่างเดียวครับคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ กลัวคนจนจะได้เงินนะสิกลัวคนจนจะ ได้ดีอะดิกลัวคนจนจะลืมตาอ้าปากได้นะสิกลัวรัฐบาลเพื่อไทยจะ รอบหน้าจะมีคนเลือกเยอะนะสิกลัวเพื่อไทยจะทำสำเร็จ เขาไม่ได้กลัวเรื่องนั้นเลยครับ แต่เขากลัวประเทศชาติจะชิบหายเขากลัวประเทศชาติจะเสียหายเขากลัวจะนะครับโครงการนี้จะทำประเทศไปสู่วิกฤต ที่เขาถึงได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเตือน วันนี้จะต้องบอกเลยครับว่าสำหรับผมผมก็บอกเลยว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์แต่ไม่ได้มีสิทธิ์ไปหมดทุกเรื่องถ้าวันนี้สิทธิ์ของคนจนแล้วทำให้ประเทศชิบหายทำประเทศเสียหายคนจนก็ไม่มีสิทธิ์อะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามาอ้างสิทธิ์ของคนจนว่าเฮ้ยคนจนเมื่อเป็นคนจนแล้วจะต้องทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ทำประเทศเสียหายก็ได้ทำประเทศชิบหายก็ได้ทำประเทศพาประเทศไปสู่ภาวะ วิกฤตก็ได้ขอให้คนจนได้สิทธิ์นั้นมันไม่ใช่ครับ วันนี้ถามว่าคุณรักประเทศหรือเปล่าคุณกลัวประเทศจะเสียหายหรือเปล่าคุณกลัวประเทศจะชิบหายหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณกลัวคุณช่วยบอกสิว่าไอ้การแจกเงินดิจิตอลเนี่ย ที่เขาเป็นห่วงกันทั้งหมดเนี่ยมันไม่น่าเป็นห่วงเลย มีหลักฐานยืนยันมีเอกสารยืนยันมีการวิเคราะห์มีการอะไรมา ช่วยบอกหน่อยครับ ว่ามันไม่ได้พาประเทศไปไม่ใช่วันนี้มาบอกเฮ้ยให้เขาทำไปก่อนให้เขาทำไปก่อนวัวหายแล้วค่อยล้อมคอก วัวหายไปแล้วแล้วคุณมาล้อมคอกเพื่ออะไรครับวันนี้เขารู้ว่าเฮ้ย วัวกำลังจะหายเขาก็ล้อมคอกเอาไว้ก่อนครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนที่ออกมาคัดค้านเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลเข้าใจใหม่กันซะด้วย วันนี้คนจนมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ครับแต่สิทธิ์นั้นต้องไม่ทำให้ประเทศเสียหายเพราะถ้าทำให้ประเทศเสียหายคนจนก็ไม่มีสิทธิ์มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดต